แล้วตัวนี้ที่โชว์ใช่ตัวท็อปไหมครับ
ใช่
อันนี้คือตัวท็อปเลย โอ้ มันปรับเบาะเองใช่ไหมใช่ ก็คือมันกว้างมากเลยนะเจมว่านี่แล้วเจมตัวเล็กกว่าหมีนี่หรือเจมตัวใหญ่กว่าหมี ยอดจองนี่คือขึ้นเป็นอันดับหนึ่งเลย มันเกิดอะไรขึ้นครับ
ค่ะ ตอนนี้กระแสมาต้องเป็นรถไฟฟ้า 100%ค่ะ
คันนี้นะคะเป็นแพลตฟอร์มรถไฟฟ้าคันแรกของประเทศไทยนะคะ
เราเน้นที่การใช้งานจริงนะครับ สมบุกสมบัน
ระยะการขับขี่วิ่งได้ 702 กิโลเมตร
คือแน่นอน Porsche ของเราเป็นรถสปอร์ตครับ
ถ้าจะบอกว่าตอนนี้เนี่ยกระแสความสนใจรถยนต์ไฟฟ้าในไทยกำลังพุ่งสูงขึ้นเป็นอย่างมากก็คงจะไม่ผิดนะครับ เพราะว่ามียอดจดทะเบียนรถยนต์ไฟฟ้าพุ่งสูงปี๊ดกันเลยทีเดียวครับตอนนี้ วันนี้ City Defined จะพาทุกคนมาดูแบรนด์รถยนต์ไฟฟ้ายี่ห้อต่างๆ กันที่งาน Motor Expo 2023 ครับ และจะชวนมองย้อนกลับมาดูกันครับว่ากระแสรถยนต์ไฟฟ้าในไทยของเราจะเป็นอย่างไร โดยเฉพาะความฮอตฮิตในหมู่รถยนต์ไฟฟ้าจากจีน รุ่นไหนขายดี แบรนด์ไหนกำลังเป็นที่โดดเด่นในตลาดโลก เราไปดูกันเลยครับ ณวันนี้เนี่ยที่เจมกำลังพูดอยู่เนี่ยงาน Motor Expo ของเราเนี่ยได้จัดมาครึ่งทางแล้วครับ ซึ่งสิ่งที่น่าสนใจมากๆเนี่ยก็คือยอดการจองรถยนต์ไฟฟ้าที่เกิดขึ้นครับ จาก 5 อันดับแรกเนี่ยมีแบรนด์จากจีนติดเข้าไปถึง 3 อันดับเลยครับ
และในงาน Motor Expo 2023 ทั้ง 13 วัน มียอดจองรถยนต์ทุบสถิติในรอบ 10 ปี รวม 54,323 คัน ซึ่งเพิ่มขึ้นเป็น 32.5%เมื่อเทียบกับปีก่อนเลยครับ โดยอันดับ 1 ได้แก่ Toyota ตามด้วยอันดับ 2 Honda และอันดับ 3-5 ที่เป็นแบรนด์จากจีนได้แก่ BYD Aion และ MG ครับ นอกจากนี้อันดับที่ 6-10 ก็ยังมีแบรนด์รถจากจีนติดเข้ามาอีกถึง 2 แบรนด์ นั่นก็คือ Great Wall Motor และ Chang'an ครับ จะเห็นได้ว่าจาก 10 อันดับแรก แบรนด์จากจีนและญี่ปุ่น แบ่งสัดส่วนกันไปแบรนด์ละ 5 อันดับนะครับ ซึ่งเจมส์คิดว่านี่คือการบอกทิศทาง และเทรนด์การใช้งานของรถยนต์ในอนาคตได้เลยนะครับ กระแสรถ EV อาจจะมาเร็วกว่าที่ทุกคนคาดไว้ครับ
โอ้ มันปรับเบาะเองใช่ไหมครับ
ใช่ เป็นระยะเดียวกับเมื่อวานที่เคยนั่ง
ตอนนี้นะครับเจมอยู่กันที่บูธของชางอันครับ แล้วก็ยืนอยู่กับพี่แจ็ค พี่แจ็คสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ก็คือบูธนี้นะครับก็คือเป็นบูธของฉางอันนะครับซึ่งฉางอันเนี่ยเป็นบริษัทรถยนต์นะ
ครับ
ภายใต้ฉางอันก็จะมีแบรนด์ลูกอีกหลาย ๆ แบรนด์หนึ่งในนั้นก็คือ
ครับผม
Deepal
ดีพอ
และเปิดตัว 2 รุ่นก็คือ SO7 กับ LO7 ในงาน Motor Expo 2023 ปีนี้เลยครับ
ครับผม
ครับ
แล้วมีอะไรน่าสนใจบ้างครับสำหรับเจ้าตัวนี้
ก็หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะครับ นี่พระเอกในงานเลยครับ SO7 นะครับ
ครับผม
SUV รถไฟฟ้า 100%ครับผม
ครับผม
มอเตอร์เดียว แรงม้า 285 แรงม้าจัดไปเต็ม
ครับ 285เลยใช่
ๆ ใช่มาพร้อมเทคโนโลยีใหม่นะครับ ก็คือลักษณะของการหน้าจอกลางนะครับ เป็นระบบ OS ของหัวเว่ยนะครับ ตามด้วย Snapdragon Qualcomm 8155 touch screen เร็วมาก
ครับผม ครับผม แล้วสุดหล่อคนนี้วิ่งได้กี่กิโลเมตรครับ
คันนี้นะครับ 485 นะครับ ตามมาตรฐาน NEDC ครับผม
เจมแบบได้ยินมาว่า 2 วันแรกเนี่ย
ครับ
ยอดจองนี่คือขึ้นเป็นอันดับหนึ่งเลย มันเกิดอะไรขึ้นครับ
ก็เนื่องจากว่าแบรนด์ฉางอันโดยเฉพาะ Deepal ทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับ ก่อนหน้าจะเปิดงานในMotor Expo เนี่ย
ครับ
มีข่าวในโซเชียลเนี่ยค่อนข้างเยอะ มีประชาชนนะรอดูตัวจริงค่อนข้างเยอะ แล้วบอกเลยว่าลูกค้านะครับที่เข้ามาในงานนะมา first impression เห็นทั้ง 2 รุ่นเนี่ย ก็ว้าวทุกคนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดีไซน์ เรื่องของงานประกอบ และเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆ โดนใจคนไทยที่สำคัญครับแคมเปญในงานเร้าใจสุดๆ และข้อเสนออื่นๆ อีกเยอะเลยครับ ปฏิเสธไม่ได้ที่ยอดจองจะขึ้นอันดับหนึ่งครับ
ก็คือหล่อจริงๆนะทุกคนจะมายืนดูนี่คือยังอยากได้เองเลย ก็คือมันกว้างมากเลยนะเนี่ยเจมว่านี่แล้วเจมตัวเล็กกว่าหมีนี่หรือเจมตัวใหญ่กว่าหมี ตอนนี้เจมยืนอยู่ที่บูธของ AION นะครับผมแล้วก็ยืนอยู่กับพี่ชนพี่ชนสวัสดีครับรถยนต์ไฟฟ้าของ AION เนี่ยติดอันดับ top 10 เลยใช่ไหมครับของงาน
ใช่ครับ
Motor Expo 2023
ใช่ครับ
พี่ชนคิดว่ารถของ AION เนี่ยครับมีอะไรเป็นจุดสนใจที่ทำให้คนมาจองครับผม
ก็อย่างแรกอะครับก็คือรถของเราเนี่ยถือว่ากว้างที่สุดใน segment เดียวกันครับที่เป็น SUV นะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับนอกจากความกว้างเนี่ยของเรานั่งสบายครับขับง่ายไม่ว่าจะเป็น
ขับง่ายนั่งสบาย
คุณผู้หญิงหรือคนที่แบบว่าไม่เคยขับเนี่ย
ครับ
ก็สามารถขับได้สบายเลยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับตัวนี้เนี่ยที่เราใส่เข้ามาเนี่ย เพิ่มเข้ามาจากตัวเก่าเนี่ยก็จะมีพวก ระบบความปลอดภัยต่างๆออกมาครบครันเลยนะ
มีเช่นอะไรบ้างครับ
เช่น keep lane อย่างเงี้ยครับให้รถอยู่ในเลนไม่ออกนอกเลนนะครับการแจ้งเตือนต่างๆ
ครับผม
หรือว่าตัว Adaptive Cruise Control ที่แบบว่าช่วยเราเบรกด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผมแล้วเจ้าตัวนี้วิ่งได้กี่กิโลครับ
490 ครับ
490 พี่ชนครับแล้วนอกจากเจ้ารุ่นนี้เนี่ยยังมีรุ่นอื่นที่น่าสนใจอีกไหมครับ
ครับ เดี๋ยวผมพาไปดูครับ
ได้เลยครับตามมาครับทุกคน คันนี้เลยใช่ไหมครับพี่ชน
ใช่ครับ คันนี้นะครับ Aion ES ครับตัว
ครับ
Aion ES เนี่ยจะเป็นซีดานนะครับที่เราเอาเข้ามาแต่ว่าอาจจะไม่ได้มีออปชันอะไรมาก
ซีดานครับผม
เพราะว่าเราเน้นที่การใช้งานจริงนะครับ
ครับ
สมบุกสมบัน ซึ่งเราก็มีการทำให้แบบมันเป็นแท็กซี่ด้วยนะครับก็จะตอนนี้มียอดจองสำหรับเป็นแท็กซี่ทั่วประเทศแล้วเนี่ย850
ครับผม
คันครับ
อ๋อก็คือหมายถึงเอาเจ้าตัวนี้ไปเป็นแท็กซี่เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับสำหรับใครเนี่ยที่รู้สึกว่าไม่ได้ชอบแบบรถที่มีออปชันเยอะ แต่ว่าเน้นใช้งานได้จริง แล้วก็สมบุกสมบันเอาไปขับยังไงเนี่ยก็ไม่มีปัญหาไม่ error ไม่อะไรนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเหมาะกับตัวนี้นะครับ ที่เป็น ES
ตอบโจทย์เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ วิ่งได้ 442 กิโลครับ
442 กิโล
ครับผม
ทุกคนครับเรามาพูดถึงเรื่องการผลักดันให้ใช้รถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยกันดีกว่าครับอันดับแรกเลยนะครับมีการให้เงินสนับสนุนนอกจากนี้นะครับยังมีการตั้งเป้าหมายเป็นศูนย์กลางการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าระดับโลกเลยครับภายในปี 2030 จะสามารถผลิตได้ 2.5 ล้านคันต่อปีครับมีเงินลงทุนโดยตรงจากต่างชาติเพิ่มขึ้นด้วยนะครับโดยเฉพาะรถยนต์จากจีนเนี่ยมีแผนการลงทุนในไทยมาแล้วไม่ต่ำกว่า 1.44 แสนล้านบาทเพื่อใช้ไทยเป็นฐานการผลิตสำคัญในอาเซียนอย่างแบรนด์เนต้าเองเนี่ยก็มีการจับมือกับผู้ประกอบการในไทยเขาก็ได้ตั้งเป้าที่จะผลิตเนต้าวีภายใน quarter แรกของปีหน้าด้วยครับ ตอนนี้เจมอยู่กับพี่ยุ้ยนะครับที่บูธของ MG พี่ยุ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมก็เจมอยากจะให้พี่ยุ้ยบอกกับทุกคนหน่อยครับว่าทางรถไฟฟ้าของ MG เนี่ยมีอะไรน่าสนใจบ้างครับ
ค่ะ เดี๋ยวยุ้ยนะคะจะแนะนำรุ่นนี้เลยค่ะ ตัวรถยนต์ MG4 ค่ะ คันนี้นะคะเป็น Car of the Year ของปี 2023 ด้วยนะคะ
เพราะอะไรเหรอครับถึงได้รางวัลนี้มา
ยอดขายนะคะที่ได้มานะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรื่องของสมรรถนะนะคะ ความปลอดภัยของตัวรถยนต์ไฟฟ้าคันนี้ด้วยค่ะ คันนี้นะคะเป็นแพลตฟอร์มรถไฟฟ้าคันแรกของประเทศไทยนะคะ ที่ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนที่มันอยู่ในแพ็คเซลล์ของตัวคัสซีรถอะค่ะ ซึ่งมันทำให้ 1 ระยะทางในการวิ่งได้ถึง 425 กิโล และก็ระบบความปลอดภัยช่วงล่างที่ยึดเกาะถนนได้ดี เวลาเข้าโค้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะแบบเสถียรด้วย
ขับได้ไกลแล้วก็ปลอดภัยอีกด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ ขับได้ไกลแล้วอีกอย่างหนึ่งคือด้านราคาค่ะ ราคาจับต้องง่าย แล้วก็ในบูธนะคะ ส่วนลดถึง 100,000 บาทด้วย
ว้าว
ใช่ค่ะ
แล้วตัวนี้ที่โชว์ใช่ตัวท็อปไหมครับอันนี้คือตัวท็อปเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็เป็นสีของเขาด้วยนะ สีฟ้า
พี่ปลายฟ้าสวัสดีครับก็อันดับแรกเลยครับเจมอยากให้พี่ปลายฟ้าแนะนำหน่อยครับว่าถ้าเราพูดถึง Great Wall Motor เนี่ยต้องเป็นรุ่นไหนครับ
ค่ะ ตอนนี้กระแสมาต้องเป็นรถไฟฟ้า 100%ค่ะ แล้วก็คันนี้ที่อยู่ด้านหลังของเรานะคะ จะเป็น Aura 07 ที่กำลังมีกระแสอยู่ตอนนี้ ซึ่งความโดดเด่นของเขาบอกได้เลยว่าวิ่งระยะทางได้ไกล ดีไซน์โฉบเฉี่ยวมากๆค่ะ ดึงดูดมากๆเลยค่ะ
หล่อสุดๆเลยฮะรถคันนี้
ใช่ค่ะ แล้วก็ในเรื่องของราคานะคะ ราคาตอนนี้คือคุ้มสุดใน segment รถไฟฟ้าของเรา และอย่าลืมนะคะ ก็คือในเรื่องของความสะดวกสบาย ระบบความปลอดภัยก็คือมาครบครันในราคา 1299 เลยค่ะ
รถยนต์ไฟฟ้าของจีนเนี่ยไม่ได้เข้าไปเป็นส่วนแบ่งทางการตลาดของไทยเพียงเท่านั้นนะครับแต่ยังเข้าไปแบ่งส่วนตลาดของโลกเลยจากข้อมูลล่าสุดในปี 2023 นะครับในจำนวน 8 ค่ายรถยนต์ที่มียอดขายสูงสุดเนี่ยเป็นจำนวนกว่าครึ่งเลยครับที่เป็นรถยนต์มาจากจีน อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับแม้แต่ว่าแบรนด์ชั้นนำของโลกก็ยังหันมาที่จะผลิตรถยนต์ไฟฟ้าเลยครับ หู เป็นเพชรด้วยอ่ะ มีคนนั่งอยู่ข้างหลังไม่เป็นไร
อ๋อมีคนนั่งอยู่
ใช่ตอนนี้เจมอยู่กับพี่กิ่งกันที่บูธของเบนซ์นะครับพี่กิ่งสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมก็เจมอยากจะถามพี่กิ่งครับว่าที่บูธของเบนซ์เราเนี่ย
ค่ะ
มีอะไรโดดเด่นบ้างครับสำหรับรถไฟฟ้า
ได้เลยค่ะ ภายในปีนี้ตัวโดดเด่นของเราก็คือเจ้าตัวนี้เลยค่ะ น้อง EQE 350 นะคะ ซึ่งของเราจะมีทั้งหมด 3 รุ่นย่อย แต่ตัวที่มาโชว์ในงานตอนนี้จะมีทั้งหมด
ครับผม
2 รุ่นนะคะ ก็คือตัวเริ่มต้นที่เป็นตัว Electric R แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นตัว MG Line นะคะ ซึ่งจะเป็นรุ่นกลางของเราค่ะ ตัวนี้นะคะการขับขี่ด้วยไฟฟ้าทั้งหมดจะอยู่ที่ 558 กิโลเมตรนะคะ ตามมาตรฐานของ WLTP ค่ะ แล้วก็รองรับการชาร์จทั้ง AC แล้วก็ DC ชาร์จเลยค่ะ
แล้วอีกรุ่นหนึ่งที่เจมแอบเห็นตรงนู้นคือเป็นรุ่นอะไรครับ
ได้เลยอันนั้นคือเป็นตัวรุ่นแรกที่เราเปิดตัวตัวนั้นนะคะ จะเป็น EQS ค่ะตัวนี้จะเป็นตัวประกอบในเรียบร้อยค่ะ
ครับผม
ระยะการขับขี่คือเรียกว่าเยอะที่สุดแล้วในของตระกูลรถไฟฟ้าของเบนซ์เราวิ่งได้ 702 กิโลเมตรเรียกว่าวิ่งได้กันยาวๆเลย
โอ้ โอเคครับ เจมยืนอยู่กับพี่เทมพี่เทมสวัสดีครับเจมอยากให้พี่เทมเนี่ยช่วยแนะนำเจ้า Taycan หน่อยครับ
Taycan เนี่ยเป็นรถไฟฟ้า คันเดียวของ Porsche ที่มีณปัจจุบันนะครับ
ครับผม
ก็คือความพิเศษของเราคือแน่นอน Porsche ของเราเป็นรถสปอร์ตครับ เพราะฉะนั้นรถไฟฟ้าของเราจะเป็นรถสปอร์ตซีดาน แน่นอน performance ช่วงล่างทุกอย่างเต็มที่อัตราเร่งทุกอย่างครับ และที่สำคัญเราวิ่งระยะทางไฟฟ้าได้โดยเฉลี่ยประมาณ 400 กิโลเมตร ตัวเลขอาจจะดูไม่เยอะครับแต่ถ้าเราเทียบแรงม้า
ครับ
300 กว่าแรงม้า กับระยะทาง 400 กิโลถือว่าเยอะ
ครับ ครับผม
นะครับแล้วก็จะเป็นคันข้างๆ เป็น Cross Turismo แน่นอนในคันนี้เราจะมีออปชันที่เราเรียกว่า Off Road Package ครับทำให้สามารถวิ่ง
ออฟโรดแพ็กเกจ
Off Road ได้นะครับ รถจะสูงขึ้น แล้วก็ลุยได้ทุกสภาพถนนเลย
โอเค น่าสนใจมากเลยนะครับว่าในอนาคตของเราเนี่ยรถยนต์ไฟฟ้าในไทยจะเป็นไปตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ไหมทั้งจากมาตรการที่ตัวภาครัฐเนี่ยเร่งผลักดันก่อนที่จะถึงปี 2030 หรือว่า 7 ปีข้างหน้าของเรานี่เองครับ เราจะได้เห็นรถยนต์แบรนด์ไหนมากที่สุดในประเทศไทยเหมือนกับที่เมื่อก่อนหรือว่าในเวลานี้เนี่ยรถยนต์แบรนด์จากญี่ปุ่นครองพื้นที่ในถนนในประเทศไทยนะครับใครจะแซงใครหรือว่าใครจะแบ่งกันได้เท่าไหนต้องติดตามกันต่อไปครับ